ถามถึงจุดเด่นของเราที่เรียกว่ามีความแตกต่างจากที่อื่นนะตรงนี้มีอะไรบ้างครับ
คือถ้าสมมุติมองดีๆว่าถามว่าคอนโดแถวมหาลัยเนี่ยมีหลายตัวไหมก็มีหลายตัว แต่จุดเด่นที่เราแตกต่าง จาก developer รายใหญ่ หรือว่า developer รายกลางที่ไปลงทุนตามมหาลัยเนี่ย จุดเด่นหลักๆของเราคือการการันตีการเช่า เพราะว่ามัน matching กับกลุ่มนักลงทุนโดยตรงเลย คือมาถึงเขาแค่ วางเงินดาวน์กู้แบงค์ที่เหลือเราดูแลระยะยาว ซึ่ง developer รายอื่นไม่มีใครทำ
เราจะเน้นทำที่ในส่วนของกรุงเทพอย่างเดียว หรือว่าต้องจะมีการขยับขยายไปต่างจังหวัดมีไหมครับ
ในปีหน้าเนี่ยเรามีแผนไว้ว่าอาจจะขึ้นแบรนด์ Avenue Hotel ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราดูตลาดต่างจังหวัดอยู่ 3 โครงการ 3 โซน ที่พัทยาหัวหิน แล้วก็ที่เขาใหญ่
จะเป็นแบรนด์ตรงนี้ใช่ไหม
จะเป็นแบรนด์ Avenue เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะเป็น Avenue Hotel ครับ
ตอนนี้เรามีสักกี่แบรนด์แล้วครับ
ตอนนี้เนี่ย main หลักๆ เราจะมีอยู่ 3 แบรนด์ คือ1เนี่ยแบรนด์ Avenue เราชัดเจนเลยว่าเราเน้นกลุ่มนักลงทุน แบรนด์ที่ 2 เรามีแบรนด์ I Love I Love เนี่ยเป็นคอนโดสำหรับผู้อยู่อาศัย เราจะเน้นกลุ่มตามแนวรถไฟฟ้า ซึ่งตอนนี้กำลังหาที่ในแนวรถไฟฟ้าอยู่ แต่ว่าที่เราขึ้นมาของแบรนด์ I Love ตัวแรกเนี่ยก็คือขึ้นที่บางแสน มันจะติดใกล้ห้างนะครับ แบรนด์ที่ 3 ที่เรากำลังจะเปิดตัวประมาณพฤษภานี้เนี่ยเป็นแบรนด์แนวราบ เป็นแบรนด์ The Villa เป็นแบรนด์แนวราบ ซึ่งเราจะเปิดตัวตัวแรกที่แถวบางใหญ่
สัดส่วนของเราแต่ละมีทั้งแนวราบทั้งแนวสูงนี่สัดส่วนการขายนี่เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เนี่ย main หลักเราจะเน้นขายแบรนด์ Avenue ก่อน เพราะเราเกิดมาจากแบรนด์ Avenue ตอนนี้เนี่ยประมาณสัก 90%เนี่ย 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เราจะเป็นแบรนด์ Avenue ก่อนนะครับ
วันนี้คนรู้จักแบรนด์ใน Avenue ตรงนี้หรือยังเนี่ย
ถ้าสมมุติในกลุ่มที่เป็นกลุ่มนักลงทุนเนี่ย
ครับ
คือตอนนี้เนี่ยเรามีตัวเลขก็คือว่าส่วนใหญ่คนที่มาซื้อเรา เพราะว่าช่วงประมาณสักปี 2 ปีแรกเนี่ยเราไม่ได้ทำการตลาดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ส่วนใหญ่คนที่มาซื้อเราเนี่ยเริ่มบอกต่อประมาณสัก 20% เนี่ยเป็นลูกค้าบอกต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของ กลุ่มนักลงทุนเนี่ยผมมองว่าเริ่มที่จะรู้จักแบรนด์ Avenue ละ แล้วเราอยากจะ keep ต่อเนื่อง ถ้าสมมุติคุณเป็นคนที่ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ลงทุนแบบสบายๆ ลงทุนแบบคุณไม่ต้องมาดูแล คุณไม่ต้อง กลัวว่าหาคนเช่าไม่ได้ คุณไม่ต้องว่าเฮ้ยมีคู่แข่งมาแล้ว ค่าเช่าคุณจะตกหรืออะไรพวกนี้อยากจะให้ จุดประสงค์ของเราก็คือว่าอยากจะให้คนที่อยากจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนึกถึง Avenue ก่อนเลย ครับ
ปีนี้มองว่าสิ่งอะไรที่น่าห่วงำหรับในส่วนของธุรกิจอสังหานะ
ตอนนี้ภาพอสังหาถ้าสมมติมองในปีนี้นะครับผมมองว่ายังไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่เพราะว่าประสบการณ์ของปี 40 เนี่ย ทำให้ไม่ว่าจะเป็น developer หรือคนซื้อเนี่ยเขาเริ่มที่จะระมัดระวังตัวเองพอสมควร ถ้าสมมุติมองของภาพรวมอสังหาริมทรัพย์เนี่ย developer ถ้ามองดีๆแล้วเนี่ย DE ratio เขาจะค่อนข้างต่ำมันไม่เหมือนปี 40 ไอตัว debt ต่อ equity นี่จะสูงมากคือฉันกู้มา สร้างขายกระดาษทำจริงไม่จริงไม่รู้ แล้วก็จบไปนะครับแล้วก็ล่มกันไปเป็นฟองสบู่ค่อนข้างชัดเจนแต่ถ้าสมมติมามอนิเตอร์ภาพตอนนี้เนี่ย developer รายใหญ่เขาก็ DE ratio เขาจะค่อนข้างต่ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการที่จะ สร้างแล้วไม่มีคนซื้อจริงเนี่ยผมว่าน้อยซึ่งมันจะไม่ก่อให้เกิด bubble ในมุมมองของคนซื้อผมว่าก็ฉลาดขึ้น ถ้าสมมุติสังเกตดีๆจากการที่เราลงพื้นที่ survey เนี่ย การขายต่อเนี่ยจะไม่ได้เยอะเหมือนปี 40 ปี 40 เนี่ยซื้อปั๊บ 2 วันประกาศขายต่ออาทิตย์หนึ่งประกาศขายต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพของฟองสบู่เนี่ยในมุมมองของเราเนี่ยยังไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ แต่กลับมามองของแบรนด์ Avenue เราเนี่ย เราจะเน้นกลุ่มที่เป็นกลุ่มนักลงทุนจริงๆเปอร์เซ็นต์ขายต่อเนี่ยขายสัญญาต่อของเราเนี่ยน้อยมากไม่ถึง 1% เพราะว่าเราจะค่อนข้างชัดเจนในคอนเซ็ปต์ของเราเราไม่ได้เป็นคอนโดที่สำหรับ เก็งกำไรอย่างเดียวเราเป็นคอนโดสำหรับกลุ่มที่เป็นนักลงทุน นะครับ
สุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านกับแบรนด์ของเราบ้าง
ก็จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะฝากถึง กลุ่มคนที่เป็นนักลงทุน ดีกว่านะครับกลุ่มคนที่เป็นนักลงทุนเนี่ยถ้าสมมุติสนใจอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นการลงทุนจริงๆเก็บกินผลประโยชน์จริงๆเพื่ออนาคตของลูกหลานเพราะว่าอสังหาริมทรัพย์ยังไงราคามูลค่าเขาเพิ่มอยู่แล้ว อยากจะฝากแบรนด์ Avenue ไว้ด้วยนะครับ ลองเข้ามาที่สำนักงานขายดู แล้วจะเห็นความแตกต่างว่าเฮ้ยมี Product อย่างนี้ด้วยเหรอมีการการันตีอย่างนี้ด้วยเหรอมี service อย่างนี้ด้วยเหรอ ขอบคุณมากครับ
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแผนการบุกตลาดในส่วนของบริษัท Capital G นะครับ Development จำกัดนะครับที่ปีนี้ต้องบอกว่ามีการบุกตลาดอย่างเต็มอัตราศึกกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับช่วงหน้านะครับเรามีอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับในแวดวงของธุรกิจอสังหามาฝากกันอีกเช่นกันครับสำหรับช่วงนี้พักชมโฆษณาสักครู่ครับ
กระหน่ำซัมเมอร์ B1 นวัตกรรมใหม่ล่าสุดสำหรับภายในคุณผู้หญิง เพิ่มความขาวเนียน สว่างใส ดูดีมีออร่า จัดโปรโมชั่นพิเศษช่วงเปิดตัว ซื้อ 1 กล่องราคา 1,450 บาท แถมฟรี 1 กล่องหาซื้อได้ตามร้านค้าและศูนย์จำหน่ายทั่วประเทศ หรือโทร 085 666 8347 084 099 9347 084 938 1183 ด่วนสมัครเป็นตัวแทนจำหน่าย B1 เดี๋ยวนี้ จัดใหญ่ให้รวยกันไปเลย ซื้อ B1 250 กล่อง แถม B1 มูลค่า 750,000 บาท ซื้อ B1 500 กล่อง แถม B1 มูลค่า 1,700,000 บาท ซื้อ B1 1,500 กล่อง แถม B1 มูลค่า 6,100,000 บาท ซื้อ B1 3,000 กล่อง แถม B1 มูลค่า 13 ล้านบาท ซื้อ B1 5,000 กล่อง แถม B1 มูลค่า 22 ล้านบาท แถมงบโฆษณาทีวี วิทยุชุมชน เพื่อส่งเสริมการขายอีกเพียบ สนใจโทร 085 666 8347 084 099 9347 084 938 1183
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการเปิดโลกอสังหาครับอย่างที่เกริ่นไว้ในช่วงแรกครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับในแวดวงของธุรกิจอสังหาครับซึ่งล่าสุดทางด้านโบ๊ทเฮาส์นะครับได้ออกมาแถลงข่าวเปิดตัวโครงการใหม่นะครับซึ่งโครงการดังกล่าวเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งการตอบรับในส่วนของไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ได้อย่างเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมภาพบรรยากาศภายในงานพร้อมเสียงสัมภาษณ์ของผู้บริหารค่ายนี้กันเลยครับ
อยากให้พูดถึงเท้าความถึง The Legend สักนิดนะคะ
ครับThe Legend เป็นอาคารชุดสูง 18 ชั้นฮะ159 ห้อง เป็นอาคารชุดหลังที่ 4 ของโครงการโบ๊ทเฮาส์หัวหินของเรา ซึ่งจะเริ่มการก่อสร้างในเดือนพฤษภาคมนี้แล้วก็ 18 เดือนก็จะสร้างเสร็จ เวลานี้กำลังมีโปรโมชั่นคือ 2 ห้องนอนเนี่ย55 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นที่5ล้าน3เท่านั้นเอง แล้วก็จุดต่างของเราซึ่งต่างกับคนอื่นคือว่าเราเป็นอาคารชุดที่มีระเบียงด้านเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นจะไม่มีเพื่อนบ้านอึกทึกอยู่ด้านหลัง แล้วก็อาคารชุดเนี่ยสร้างขนานกับทะเล เบทั้งห้องชุดเนี่ย6 เมตร เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นทะเลเต็มตาจากชั้นที่คุณอยู่เนี่ย โดยไม่มีอะไรบดบังวิว แล้วด้านหลังของอาคารชุดเราก็เป็นโครงการสนามกอล์ฟปาล์มฮิลนะฮะซึ่งเห็นภูเขาสวยเห็นอะไรเงี้ยมองลงมาด้านล่างในโครงการก็จะเห็นสระว่ายน้ำ 15,000 ตารางเมตรของเราสวนสวย ซึ่ง คิดเป็นพื้นที่ประมาณเกือบครึ่งหนึ่งของทั้งโครงการ 78 ไร่ครึ่งครับ
แล้วผลตอบรับเป็นไงบ้างคะ
ผลตอบรับดีนะครับก็ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วสำหรับตึกนี้ ซึ่ง ก็คิดว่าภายในปีนี้ก็คงขายหมดนะฮะแล้วก็เริ่มการก่อสร้างในเดือนหน้าแล้ว แล้วก็ 18 เดือนเสร็จครับ
แล้วกลุ่มลูกค้าของเราส่วนใหญ่เป็นกลุ่มไหนอะคะ
ตลาดคนไทยฮะ 80% เป็นคนไทย แต่เวลานี้ก็มีคนจีนจากแผ่นดินใหญ่จากเซี่ยงไฮ้ คนสิงคโปร์มาซื้อหลายรายเหมือนกัน เพราะว่าเขามองเห็นศักยภาพของหัวหินแล้วก็เมืองไทย อย่างคนสิงคโปร์เนี่ยจะรู้เลยว่าหัวหินเป็นเขาเรียก The King City เมืองของพระเจ้าแผ่นดินนะฮะ แล้วก็ถึงแม้ทะเลหัวหินจะไม่งามเท่าภูเก็ต แต่ราคาเนี่ยย่อมเยาวกว่าที่ภูเก็ตมากมหาศาลครับ ก็คนก็มาซื้อกันแต่ตลาดใหญ่ยังเป็นตลาดคนไทย คนกรุงเทพที่มีฐานะดี เพราะอย่างของเรา2ห้องนอนเวลานี้ก็5ล้าน3นี่ถูกกว่ารถ BMW Series 5ฮะคนก็ afford กันได้ซื้อกันได้ครับ
แล้วหลังจากปิด ในส่วนของตึกที่สี่ในส่วนของตึกที่ห้านี่น่าจะได้เห็นเมื่อไหร่อะคะ
ตึกที่ 5 นี่ขึ้นอยู่กับตลาดนะฮะ ถ้าเผื่อตลาดยังไปได้ดีเนี่ยก็อาจจะเปิดขายภายในสิ้นปีนี้ ซึ่งเป็นตึกสุดท้ายก็จะมี 200 กว่ายูนิตครับ เป็นตึกสุดท้ายของเราก็จะเป็น ห้องเห็นทะเลเต็มตาเหมือนกันครับ
อือฮึถ้าพูดถึงจุดขายของเราเลยคืออะไรอะคะ
จุดขายของเราคือสาธารณูปโภคที่ครบเพียบพร้อมนะฮะ พื้นที่สีเขียวกับสระว่ายน้ำเนี่ยพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยประมาณ 50% ของทั้งโครงการ แล้วก็เรามี เนื่องจากหม่อมหลวงตรีทศยุทธเทวกุลท่านออกแบบดีมาก มันมีวาวมีอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจในโครงการหลายอย่าง มีแม้กระทั่งบ้านสุนัขกับแมว มีถนนที่มุดลงไปใต้สระว่ายน้ำพื้นสระว่ายน้ำเป็นกระจกให้มองเห็น มีสวนสวยโดยหม่อมหลวงภูมิใจชุมพล มีคลับเฮาส์สวยโดยคุณลุจิราพรหวังลีล่ำซำฮะอันนี้เป็นจุดขายที่แตกต่าง เพราะว่าเราซื้อที่เนี่ยมาเมื่อ 7 ปีก่อนไร่ละแค่ 3 ล้าน ตอนนี้ซื้อขายกันไร่ละ 38 ล้านฮะโอกาสที่ใครจะมาทำแข่งกับเรานี่คงจะยากฮะคิดว่าเราให้คุ้มค่ากับการลงทุน ครับ
แล้วถ้าพูดถึงจุดเด่นของที่ตั้งโครงการเราอะค่ะ
เราอยู่ก่อนเข้าอุโมงค์ที่จะเข้าหัวหินนะโดยที่ชายแดนของหัวหินกับชะอำจุดเด่นเวลานี้เช่นเราห่างจากดุสิตไม่ถึงกิโลนะฮะดุสิตรีสอร์ทหัวหิน แล้วก็เยื้องกับโครงการโบ๊ทเฮาส์เนี่ยก็จะเป็นศูนย์การค้าเวเนเซียไลฟ์สไตล์มอลล์46 ไร่ ซึ่งจะเปิดบริการวันที่ 15 พฤษภาคมเนี่ยซึ่งในอนาคตก็จะมีวิลล่าซูเปอร์มาร์เก็ต 1,300 ตารางเมตรเปิดในนั้นด้วย คนที่อยู่อาศัยในโบ๊ทเฮาส์ก็จะสะดวกมากที่จะมีที่ทานอาหารที่ช้อปปิ้งนะฮะเพราะเดินแค่ 200 กว่าเมตรก็ถึงแล้วครับ แล้วก็โบ๊ทเฮาส์เองก็มีshuttle bus ติดแอร์บริการให้กับลูกบ้านที่จะไปสู่downtown หัวหินได้ทุกๆวันได้ตลอดเวลาครับ
แล้วมองศักยภาพของหัวหินเป็นไงบ้างคะ
ผมว่ายังน่าจะดีไปอีกพักใหญ่นะฮะ เพราะว่าในความฝันของรัฐบาลสมัยก่อนก็คือจะทำให้หัวหินเป็นริเวร่าของเมืองไทย ซึ่งพอกลุ่มเดอะมอลล์เนี่ยจะมาเปิดหัวหินบลูพอร์ตเดอะมอลล์เนี่ยที่ภายใน 3 ปีนะฮะ 3,500 ล้านเนี่ยก็มันก็ทำให้ตอกย้ำว่าความเป็น เมืองที่น่าอยู่จะมีมากขึ้น แล้วก็ภายใน 6 ปีจะมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงมาหัวหิน แล้วเท่าที่ทราบคร่าวๆว่า น่าจะเลือกอยู่ใกล้กับสนามบินบ่อฝ้าย ซึ่งมันไม่ต้องเวนคืน ซึ่งก็มันห่างจากโบ๊ทเฮาส์แค่กิโลเดียวเองครับ ความเจริญคงจะไหลมาอีกครับ
แล้วมองการแข่งขันอสังหาในหัวหินเป็นไงบ้างอะคะ
แข่งขันกันแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะโดยเฉพาะ ห้องชุดแบบที่ราคาต่ำกว่า 2 ล้าน ซึ่งเวลานี้ออกมาปีหนึ่ง2-3 พันยูนิตอย่างน้อย อย่างบางเจ้าออกมาทีเดียว 6,000 ยูนิตก็มีใช่ไหมฮะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอะไรที่บอกเราเรียนตรงๆว่าน่ากลัว เพราะว่า ถ้าเผื่อ ปริมาณออกมามากๆเนี่ยคนซื้อเนี่ยเป็นคนกรุงเทพซึ่งมีจำกัด ถ้าเผื่อ demand อุปสงค์อุปทานไม่สมดุลกัน ราคาก็น่าจะตกลง แล้วก็ บางทีการตัดราคากันมากๆเนี่ยการก่อสร้างก็จะทำคุณภาพได้ไม่ดี ผู้ซื้อถึงสุดแล้วก็อาจจะไม่ได้ของดีอย่างที่นึกไว้ครับ
แล้วตรงนี้นี่การที่ออกมาเยอะนี่คุณกำพลสิทธิ์มองว่าจะเป็นเกิดการ oversupply ไหมคะ
ถ้าเผื่อออกมาเยอะในระดับต่ำกว่า 2 ล้านออกมาเยอะๆ คงเกิด oversupply คงเกิดสงครามตัดราคา คงเกิดปัญหากับผู้ซื้อในอนาคต แต่ถ้าเผื่ออย่างบางบริษัทในตลาดทรัพย์ ซึ่งเขาออกทำของดีของอะไรอย่างนี้นะฮะ อันนั้นคง